ไม่คิดเรื่องซิงเกิลใหม่เพราะว่าหนึ่งเขามีความพร้อมปล่อยเลยนะตามสบายเขาจะคือเขามีโอกาสที่จะแสดงโชว์แนวไหนเต็มที่ของเขา
อืม
แต่ช่วย
ครับ
เขาคิดว่าเขามีความสามารถทำไปเลยให้โลกรู้ใช่
ติดเบอร์สองเลย
อ
ไหมื
ม
ว่าเด็กคนนี้ทำได้แค่นั้นเองไม่ได้คิดเยอะ
อืม ครับ
ถามว่าจะร้องสตริงร้องสากลร้องอะไรก็ว่าไปถ้าน้องถนัด
ครับ
แต่ค่อยๆซึมผ่านหน่อยเพราะว่าหนึ่งสมมติอะมาหักไปสตริงเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ตามไม่ได้แน่ฟังเพลงไม่รู้เรื่องถูกไหม
ฮะ
แต่อย่างผมนี่มันสองยุคแล้ว
ครับต้องขอบคุณทางด้านประกาศนะฮะ
ฟังได้สตริงสากลฟังได้หมดไงแต่ว่า
ครับ
ประกาศของคุณมนัสเมื่อวาน
ถ้ารุ่นแก่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องเพราะเพลง
ครับ
อืม
สตริงมันท่องเอาอะถูกไหม
ประกาศนครปฐมสวยมาก
ครับ
ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนสวยเท่านี้มาก่อนครับ
เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องค่อยๆปรับ ชวนแกไปให้ได้
สำหรับประกาศ
ชวนผู้เฒ่า
ภาพ
ชวน
ผู้แก่ไป
ใจ
เออใช่
ให้ได้
ติ้งเลยครับ
ทีนี้ช่วงโมงโมงนี้ขอสักเพลงสองเพลงครั้งนึงให้มีมีโอกาสใช่ไหม
หนอนตุ้งติ้งเลย
ครับ
อะไรสิ
แต่ที่น้องเอาเพลงใหม่ๆมาร้องเนี่ยบางคน
ขอขอเสียบแบตนิดนึงมีรูไหมเฮ้ย
เพลงของศิลปินใหม่ๆเนี่ยมัน ผู้เฒ่าคนแก่ไม่ชินใช่ไหมพอไม่
รูไม่ว่างเลยครับ
ครับ
คุ้นชินก็มันก็เหมือน ไม่เพราะมั้งอะไรประมาณเนี้ยนะ
เต็มไปหมดทั้งล่างทั้งบน
อืมตามไม่ทัน
แต่จริงๆเนื้อเพลงทุกตัวมันก็ทำเพราะอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้การนำเสนอ คนบางรุ่นเขาก็ยังฟังแค่เพลงลูกทุ่ง
ไม่ติดแล้วนะฮะจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะฮะขอประกาศอนุโมทนาบุญด้วยแล้วกัน จ้ะ อธิษฐานให้ดีแล้วกันพ่อคุณเอ้ยอนุโมทนาบุญด้วย
คืนนี้วงสอนสุขครับ ครับผมนี่ฮะบรรยากาศวัดกวางทอง
ทานข้าวกันหรือยังนะ เดี๋ยวทานข้าวกันทางด้านในครัวนะจ๊ะ จ้ะ มาวัดนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะบุญก็ได้ไส้ก็ตึง จ้ะ แต่หรือว่าจะตามลง ฮะ
อ่านี่ครับเดินเลาะไปโอ้กวางทองอยู่หน้าอยู่หน้าโบสถ์นะ
อ๋อ แต่ร้านค้าร้านขายเยอะนะฮะวันนี้เยอะเลยทีเดียวสวัสดีครับ
อยู่หน้าโบสถ์ ร้านค้าร้านขายเยอะนะครับเห็นว่าอย่างนั้น เนี่ยกำลังกึ่ง
ขอตั้งร้านค้าสักร้านหนึ่งคุณ คุณนัท คุณนัทอยู่ตรงไหนเอ่ย คุณนัท แต่พร้อมกระทั่งพระสมุโชคทวี พระอาจารย์บอลนะฮะ ตอนนี้ร้านค้ามาติดต่อขอวางร้านขายของอีก หนึ่งร้านด้วยกัน จ้ะ เดี๋ยวติดต่อให้ใครมีวอไหมเอ่ยใครมีวอช่วย
อ่ะนะครับกำลังกึงเชือก
ดาวหาคุณมานัทให้ด้วย
นะฮะเอาเท่าที่มีโต๊ะอี้ดีแล้วฮะ
แต่คุณนัทคุณนัท ไม่รู้อยู่ตรงไหน
มาก่อนนั่งก่อน ห้าสิบโต๊ะคูณพันเป็นเท่าไปเงินเท่าไหร่
เออวอหานัทให้หน่อยสิ เอามาติดต่อร้านค้า
บัตรละห้าสิบ ไปกินข้าวเลยพี่มานาอ๋อดีครับ พี่มานาจองโต๊ะก็เปิดจองโต๊ะตอนสี่โมงเห็นว่าอย่างนั้น กินฟรีหรือเปล่า
เดี๋ยวก็วอหาเดี๋ยวแป๊บรอแป๊บ
เขารู้จักพี่มานาไหม อ๋อ <laughs> น่าจะไม่มีใครรู้จักผมตอนนี้
จ้ะอนุโมทนาบุญกับคุณพี่ด้วยแล้วกันเนาะ
เออ
นะฮะ
บรรยากาศครับ
นะร่วมทำบุญกับทางวัดของเราอีก หนึ่งร้อยบาท ลูกสาวจะทำเหรอ โอ้ยสวยเลยคนนี้หน้าตาคมกริบเลยลูกเอ้ยหลานเหรอ
อืมมุมมุมไหนดี
จากเนี่ยเขาบอกว่าสอนคนสอนตั้งแต่เล็กๆจะดัดเหล็กให้ดัดกันตอนร้อนๆจ้าสอนลูกสอนหลานทำบุญก็ตอนตอนนี้แหละ
เดี๋ยวเราไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งพี่ณรงค์เดี๋ยวเราไปกันหาที่พัก
โตไปมันจะได้ทำเป็นจ้า
นะฮะร้านค้า
นะฮะ
อยู่ประมาณเนี้ย
หัดเขาก็ไว้เวลานั้นเราแก่แล้วไปไหนไม่ไหวฝากหลานมาทำบุญก็จะได้ทำเป็น
ขากลับแวะทานข้าวที่พิจิตรครับอร่อยขอบอกอ๋อร้านไหนครับผม
นะฮะ น่าชื่นใจ สาธุก่อนลูกสาธุก่อนสาธุ
มีเวลาไหมนี่
ลูกเออเอาให้เป็นเจ้าคนนายคนนะ
เออมีเวลาไหมเนี่ยเออ เรา อยากมีเวลาอยู่นะฮะ
เอาเอาปักปักปัก
จะพา
โอ้อยากจะทำบ้าง เท่าไรแล้วเนี่ย หกขวบกว่าแล้ว
อ๋อวันนี้นี่ครับ
จ้ะ
บรรยากาศหน้างาน
เนี่ย รักยิ่งกว่าอะไรอีกหลานเนี่ย ถ้าลูกไม่เท่าไหร่นะลูกก็ทักมันเนี่ยถ้าหลานนี่ก็ไม่ได้แล้วใครแต่งคุณโดนเอา
อ่ะ ไม่เป็นไรไลฟ์ไปก่อน อ๋อนี่ฮะ
จ้ะยังไงอนุโมทนาบุญด้วยกันนะฮะขออนุโมทนาบุญด้วย นะ
เอาบรรยากาศหน้างาน
มีผ้าป่าหางกฐินเริ่ม นะมีสีสันแล้วนะฮะสีแดง สุกต่องต่องเลยทีเดียว
โอ้
จ้ะ นะฮะท่านใดที่มีความประสงค์จะเอาคุณ เอ้ยกูหายใจแวบเลยถือมีดซะด้วย
ร้อน
เก็บได้ไหมตรงนั้นนะเก็บออกก่อนได้ไหมเก็บออกไปไว้ข้างนอกก่อน ไอ้นั่นน่ะ สาย
อ๋อนี่ฮะ เอฟ ซีมาปูเสียรอแล้วนะครับ
สายสะดึง เก็บหลบหน่อยได้ไหม
คุณมนาพิษโลกร้อนไปครับไม่ร้อนครับผมอากาศเย็นสบาย
เดี๋ยวนะ จริงๆเดี๋ยวจริงนะ
นะฮะ
น่ากลัวมากเลยคุณสมควรไม่น่าทำอย่างนี้เลย มันน่ากลัว สมควรนะสิ
นี่ครับวัดกวางทองมีกวางทองอยู่หน้าอุโบสถนะ เออมุมเราจองมุมไหนดี
นี่อะไรอ่ะรถ
นะครับ
สามคันห้าคัน
ซ้ายขวา
ยังไงครับเนี่ย อ๋อรถมาร้านค้าใช่ไหม
ครับสวัสดีครับผม
จ้ะ เอาใจเย็นๆ
ครับลุงเป็นยังไงบ้างเดินทางมาจากไหนเนี่ย
ค่อยๆวางจ้ะค่อยๆวาง
อ๋อผมพิษณุโลกนี่แหละครับ
อยู่พิษณุโลก อันนี้มารอชมน้องต้นข้าวป่ะเนี่ย
รอใช่ครับ
จ้ะ
เหรอ
ไม่ให้รถเข้าแล้วนะจ๊ะ
ที่ปูเสียอยู่เนี่ยคือมารอชมน้องต้นข้าว
รถออกก็ไม่ได้นะจ๊ะ
อ๋อเหรอ ทำไมมาหัววันจังเลยเพราะอะไร
ตอนนี้สั่งให้เต็มหมดแล้วตอนนี้
กลัวไม่มีที่นั่ง
กลัวไม่มีที่นั่ง ไกลไหมบ้านจากวัดเนี่ย
นะฮะกระชับพื้นที่เข้ามานิดนึงเดี๋ยว
ผมไม่ไกลผมไม่ไกล แต่เขามากันไกลๆอะไร
โอ้ไม่ไกลแต่มาหัววันเลย
เราจะเปิดเป็นช่องๆให้นะฮะเปิด
เออเพราะว่าที่มันแคบ
ที่
เป็น
กลัวไม่ได้ใกล้ๆ
มันแคบ
ช่วงๆให้แล้ว
เออ
กลัวมาได้ใกล้ๆ
กัน
อ๋อ
นะ
มาทำบุญมาวัด
แสดงว่าถ้า
สำหรับ
เขาด้วย
เขามาจองเปิดขายตั๋วเราก็เราก็จะ
อืม
นะ
จองที่เลย
อืม
บรรดาพ่อแม่พี่น้องที่เดินทาง
มากี่คนวันนี้
ผมมากันยี่สิบกว่าคนแต่ผมมา
มาชมมหรสพของทางวัด
survey คนเดียว <laughs>
อ๋อ
นะฮะจะเปิดให้ออกไป
เดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวตามมาอีก
ซื้อ นะข้าวซื้อของ
นะครับ ปกติเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวเลยไหม
นะ
ใช่ครับ
แล้วติดตามน้องมานานละ
ก็ติดตามมานาน
ตามร้านค้า
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมที่มาชมแบบสดๆเนี่ย
นะหลังจากที่เราได้จำหน่ายขายตั๋วกันเต็มที่เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
อ่าใช่ใช่ เราอยู่พิษณุโลกก็เลยรอที่พิษณุโลกอย่างเดียว
อ๋อ
นะขอทำความเข้าใจนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าคณะกรรมการล้อมไปหมดตรงไหนจะออกมาซื้อ
คือเราชอบ เสียงเพลงของน้องอยู่แล้ว
ใช่
ของฉันอะไรเงี้ย่
ที เกิด
ชอบทั้งชีวิตเขาอะ
นะฮะขอทำความเข้าใจนิดนึงแล้วกันเนาะ
ยังไงเราช่วยเล่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับผมเป็นยังไงฮะ
นะ
คือเขาเป็นเด็กดีอะเนาะ
เขาเป็นเด็กดี
เออเด็กดีดีมากมากเนาะ
ครับ
อืม
ดีมากๆเลย
เราเกิดมาเราก็มีลูกเหมือนกันเนาะแต่ว่า
ครับ
ลูกเราก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ไงแต่พอมาเจอลูกเขานี่
อืม
แต่ปีนี้ยังดีนะฮะเรา
มันมันสุดยอดอ่ะ
ครับ
ยังใช้ปอครับทุกปีใช้ลวดนะฮะ
เราอยากเห็นเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้เนาะ
อื
เออช่วยกัน
ม
ครับ
รักครอบครัวรักพ่อรักแม่รักปู่รักย่าใช่ไหมรักตัวเองรักการศึกษาและดูแล เอ่อ
ห้ามแอบเลยนะทุกปี
ครับผม
คนที่เป็น
นี่แอบข้ามรั้วไม่ได้เลยนะ
เอฟซีแฟนคลับแกได้ได้ใจเอาได้ใจ
ปั๊บได้ปั๊บได้เลย
อ๋อ
ครับ
ผม
ปีนี้เบานิดหนึ่งใช้ปอ
ไม่รู้นะผมก็อายุหกสิบกว่าแล้วผมยังไม่ว่าผมไม่เคยเจอใครอย่างนี้นะ
จ้ะ
ที่เป็นเด็กอายุสิบสาม
หยอกนะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับจริงไม่ใช่อย่างนั้น
เนี่ยใช่ผมหกสิบกว่าปีผมไม่เคยหลงไหลใคร
ขนาดนี้
ใช่
เพราะว่าน้องมีความพิเศษเฉพาะเลยใช่ไหมฮะ
ไม่รู้อ่ะมันมันมันตรึงใจอ่ะเนาะบอกตรงเลยมันตรึงใจ
มานาร้องร้องเพลงตรึงใจ
เมื่อสักครู่ก็โทรเข้ามาอีกนะฮะ
และที่สำคัญคือ
ที่จะเดินทางมา
ความประพฤติเนาะ
ชมน้องต้น
ความ
ความ
ข้าว
ประพฤติ
ดีของเด็กมันเสมอต้นเสมอปลาย
อ
จากอยุธยาใช่ไหมอยุธยานะฮะ
ื ม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามันเหมือนก็ว่า
ครับ
เขาอบอุ่นด้วยครอบครัวเขาแล้วก็เขาก็แสดงออกในเต็มที่เขาทำถูกแล้วนะ
แสดงว่าเอฟซีเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะมา จากที่ไกลๆ
อยาก
อืม
กันเลยทีเดียว
คนอื่นๆเหมือนกัน
ครับ
ครับ
ผมก็กลางวันทำงานนี่ก็เสียบหูฟัง
จ้ะ
ครับ
กลางคืนก็ดูทีวีไลฟ์สด
อะไรสิ
อ๋อ
<laughs> ทุกคืน ไม่มีก็ดูเทปเก่า
ครับผมเอาฝากช่องมานาสตอรี่ด้วยนะครับ
อ๋อ
อ่าตามอยู่
สำหรับ
อ๋อ
เออ ดูอยู่ดูอยู่
ไลฟ์สดนะฮะของ
มานาสตอรี่รู้จักอยู่เนาะ
นะรู้จักครับ
ฝากแปด วีซีด
แต่ตอนนี้อย่างที่ผมบอีกอะของมานาเนี่ย
จ้า
ตอนที่ไปนั่งคุยกัน
ขอความกรุณานิดหนึ่งเนาะหลังจากที่
อ่า กับพี่อะไรนะพี่
พี่
เอาเครื่อง
ประยุทธ์อ่า
ประยุทธ์
ไลฟ์สดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยลงแล้ว
นั่นแหละผมก็ดูนั่งฟังนั่งอะไรอยู่นะ
เอา
อ๋อ
วิเคราะห์ดีครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ประยุทธ์ด้วยนะ
รถจอดด้านนอกจ้า เพราะว่าตรงนั้น
เออ
ครับผม
เป็นร้านค้าเขาเดี๋ยวร้านค้าเขามาจอดจ้าขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยทีเดียว
แต่ที่สำคัญคือ เก็บเล็กๆน้อยๆอ่ะเนาะช่วยกันช่วยน้องเขา
ครับ
เพราะบางทีเนี่ยเขาเป็นเด็ก
นะพบปะกันเป็นประจำนะสำหรับ
แต่ว่าพวกเราเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหม
ฝากแปด วี ซีดียังไงฝากไว้ด้วย
ครับ
อยากแนะนำกันนิดนึงอย่างอย่างเช่นอ่าที่ที่
แล้วกัน นะใครจะบวชลูกบวชหลานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่
ที่เป็นเจ้าภาพนะวันเวลา
ครับ
นะถ่ายรูปถ่ายภาพ
สถานที่ใช่ไหม
ครับ
คมชัดปิ๊ง
ชื่อบุคคลชื่อผู้สนับสนุนอะไรพวกเนี้ยโน้ตให้น้องเขาหน่อยเขาจะได้ศึกษา
เลยทีเดียว จ้า ยังไงแล้ว
มันเป็นการลงรายละเอียดเนาะเออ
นะติดต่อสอบถามขอ
บอกพี่ประยุทธ์บอกพี่มานาด้วยนะ
นำบัตรกันไว้ได้เลยแล้วกัน
ครับผม
เออให้คำแนะนำเขาไปนิดนึง
นะฮะ
เพราะผมเองผมก็มองว่าเอออย่างเงี้ยเราก็ต้องควรไปแนะนำผู้ใหญ่เนาะ
ฮะ
เพราะว่าสมัยเนี้ยมันมันเหมือนถ้าเข้า
อืม
มีเชือกต่อไหม
ถึงเขาได้จริงๆอ่ะใช่ไหม บาง
อืม
ไม่มีนะลูก
คนก็มียศมีตำแหน่งใช่ไหม
ฮะ
แต่
อืม
เอาค้อนเหรอเอามีคนมาเอาเชือกปล่อยคนมาเอาค้อน
ถ้าน้องเขาพูดถึง รู้จัก แล้วรู้จักใช้คำพูดเราเนี้ยมันมันง่ายใช่ไหมแต่ดีกว่าแบบเหมือนก็ถ้าถ้าน้องพูดพูดผิดถูกเลยนะมันก็โอเคไม่เป็นไรสำหรับตัวน้องแต่นี่ทีมงานมันกลายเป็นความเสียหายไปใช่ไหมล่ะใจผมก็อยาก
อืม
คนมานะ
ให้ให้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้หน่อย
มีคนมาทำให้
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างพ่อครูเจ้าวาดเนี่ยจะมาว่าเป็นนักเทศน์ชื่อดังใช่ไหมเออเขาหามาอย่างเงี้ย
รถมอเตอร์ไซค์เข้ายัง มีไหม เอาคุณไปหาใครมารับ
ใช่ไหมก็ควรจะให้ชื่อให้อะไรขึ้นหน่อยดี
อืม
เขาไม่มาวัน
หน่อยเอออย่างเงี้ย
อ๋อให้เอ่ย
นี้เขามาแต่เมื่อวาน
คือ
ชื่อให้
แล้ว
ใส่ใจในรายละเอียดหน่อย
ถูก
เอาถามได้ถามพวกนี้ได้เขามาแต่เมื่อวานจริงเอา
เออ วันนี้แสดงที่ไหนใช่ไหมอำเภอตำบลจังหวัดอะไรก็ว่าไปใช่ไหมใครเป็นเจ้าภาพใช่ไหมเอออย่างเงี้ย
ฮะ
คือให้รายละเอียดหน่อยบอกพี่ประยุทธ์ด้วยเนาะ
ครับผม ครับผม
โอเคแล้วก็ติดตามอยู่นะขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ ครับ ครับผมเอาสุดท้ายนี้นะครับอยากเชิญชวน
พระ พระยังมาไหมเมื่อวานเนี้ย
เอ่อเอฟซี ที่อยู่ในละแวก บางระกำเนี่ยมามาชมไหมครับวันนี้
อ๋อจดกันมาเยอะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับเพื่อนเอฟ
นัดอยู่นอกนัดอยู่นอก
ซี ด้วยกันก็มาจากจังหวัดเลยก็มีนะ
อ๋อจากจังหวัดเลยก็มีเหรอฮะ
อ่าจากจังหวัดเลยมาก่อนแล้วมาก่อนผมด้วยซ้ำไป
นะฮะ
ผมมาสองวันแล้วมา survey ทางเมื่อวานด้วย
โอ้มาเซเว่นทางวัด
พอดีช่วงนี้น้ำมันท่วมไงเดินยากหน่อยนะครับ
อ๋อเหรอ ตอนนี้น้ำท่วมเหรอ
น้ำท่วมถนน
เนาะ
เออก็เลยต้องอ้อมไปอ้อมมาแต่ว่า
อ๋อมันต้องชาร์จแบตไหมชาร์จแบต
ทางเจ้า
ไฟมันจะขึ้นแวบนั้นอ่ะ
ทางกรรมการเขาบอกว่าเขาได้แก้ไขทางที่ทะลุไปบางกระทุ่มได้แล้ว
เวลากดอ่ะ มันจะขึ้นเขียว
นะ
อืม
ตรงช่วงกำแพงดินเนี่ยน้ำมันท่วมทางอยู่
ไม่ได้
อ๋อ
เวลาเรามา จี พี เอส ไม่ได้พาลงน้ำ
<laughs> ต้องต้องศึกษาทางให้ดี
ขนมตาลเขาอร่อยนะ
เออ
เออไม่งั้นโอ้โหนะลำบากเหมือนกัน
เมื่อวานผมวนมารอบแล้วมาดูมาสังเกตดูทางอะไรแล้ว
ขนมตาลน้องแอมนะฮะฝากไว้ใน
ครับผม อืม
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน
ครับผมครับผมอ่ะขอบพระคุณครับผมขอมีให้มีความสุขในเสียงเพลงนะครับ
จ้ะ
ครับ
ของเราต้น
คุณ
ต้องครับ
ข้าววันนี้
พลาดแล้วคุณมนัสวันนี้คุณพลาดแล้ว
แน่นอนอยู่แล้ว
วันนี้จะจะไปอ่าฟ้อนหน้าเวทีไหมครับ
อ๋อคงไม่ครับแต่ว่าอยากฟังดูใกล้ๆกันไหม
เอามานั่งมานั่งฟัง
อ่านั่งฟังนั่งดูใกล้ๆอ่าเดี๋ยวเตรียมรางวัลไว้ให้เขาแล้ว
มานั่งฟังแบบสดๆอืม อืมครับผมครับผมอ่ะขอบพระคุณครับผม
จริงๆ เขาถือว่ามาแล้วเมื่อวานนี้วันนี้คงไม่มาแล้วแหละ
จริงๆผมแอบ
ฮะ
แอบเขียนโน้ตเขียน เนื้อเพลงนิดหน่อยไว้ให้กันแล้วเดี๋ยวไว้ให้
อ๋ออ๋อเป็นครูเพลงด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ จากความรู้สึกเฉย
อ๋อเป็นความรู้สึกของเราที่อยากจะเขียนไว้ให้เขา
ๆอ่า จาก
แต่ไม่เคยแต่งเพลงมาก่อนเหรอ
ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
พอพอเปิดได้ไหมฮะ
เอาไม่ได้ครับล็อกโอ้โห มีตังค์ด้วย
อ๋อมีตังค์ด้วยอ๋อ ฮะเอาเอาเอาอยากอยาก
เอาไว้น้องเขาเป็นทุนการศึกษา
อยากอยากเซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์อยากเซอร์ไพรส์
ไม่ถึงก็เซอร์ไพรส์เดี๋ยวฝากคนที่เขาสนิทสนิทไปเพราะว่าเรา ไม่ไม่อยากไปรบกวนเขาเนาะ
อืม
เอาเป็นว่าเรามีอะไรก็ฝากใจถึงใจเนาะ
อืมขอเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆแล้วก
คุณพี่มานาเนี่ยนะ ครับครับครับ แล้วก็ดูทุกวัน
็ ส่งความรู้สึกดีๆให้กับน้อง
อ่าใช่ใช่
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสถานสำหรับสถานที่ร้านค้านะตอนนี้
อ่าป้าป้านะนะอาที่นั่งนี้ก็คือถ้าคือทั้งหมดที่มานั่งรอ
นะต้อง
รอซื้อบัตร
รอใช่ครับ
สั่งให้จัดร้านเพลินกันแล้วฮะ
เนี่ยเอฟ ซีนั่นนะรอจองเก้าอี้กันบ้างอะไรกันบ้างเยอะแยะ
อ๋อ
พวกคนนี้มากัน
รอจองเก้าอี้กันเลย
นะฮะ
สุดยอดเลยนะฮะป้าดนะครับพี่น้องนี่
ตั้งเป็นสองชั้นเลยไหม
นั่งรอกัน
ไม่ไม่รู้แอดเจี๊ยบอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็จะไม่ให้เข้ามาอยู่
ครับ
ว่า
ในวัดเลยนะฮะ
กล้องเป็นสิ่งสำคัญที่จะดูความปลอดภัยกับน้องด้วยเบื้องหน้าเบื้องหลังถูกไหม
ฮะ
ครับ
เพราะเราไม่รู้ใครรักใครชังถูกไหมล่ะ
พอ พอรปภมาตั้งแต่
ครับผม
เออ
เมื่อวานแล้ววันนี้เขาไม่เข้ามาแล้วนะ
ทีนี้ถ้าเกิดกล้องมันสามารถจะซูมดูว่าใครอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังใครคิดอะไรยังไงใช่ไหมมันจะ
ตายไปแล้ว
อืม
บันทึกไว้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราดูเฉพาะจับสวยใช่ไหมเราต้องดูความปลอดภัยของน้องเขาด้วย
ออกนอกออกมาใช่ไหม
อ๋อแสดงว่าดูความปลอดภัยด้วย
อืมใช่
เราติดตามอย่างนั้นเลย
ต้องมองรอบด้านไงเออแล้วอย่างพอ
ครับ
เขาขอมาอำนวยความสะดวก
กล้องมันถูกบันทึกปุ๊บมันจะรู้ใช่ไหม
ครับ
เออเป็นยังไง
น้องตีอย่าเดินมาก
ก็ฝากพี่มานาด้วยนะ
เดี๋ยวหัวใจ
ครับผม
ถ้ามีโอกาสใกล้ๆก็ดูแพรอบๆดูการกระทำของคนข้างเคียง
แวบแวบมาละ ความสวยของเธอจะวางใจ
โอ้แน่นอนเราทำอยู่แล้วฮะ
เออเพราะว่า
ตา
เราอยู่กับน้อง
เราเราไม่ได้คิดว่าเขาปองร้ายหรอกนะแต่ว่าอะไรที่มันเนาะคนเรามีรักมีชังมีเกลียดเนาะ
ครับผม ครับผม
คนในคนในโลกนี้มีมีหลายอย่างใช่ว่านะ
โอ้โหรถเข้า
ครับผม
แต่ที่บอกช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ผมว่าเต็มตั้งแต่กลางวันเนี่ย
ดูแลน้องเขาให้ปลอดภัย
รถที่จะเดินทางมา
อ๋อ
ชมนักร้องเนี่ย
ดีฮะดี
ที่จอดรถเราต้องทำสองชั้นเหมือนกันนะฮะดู
อันนี้คือความรู้สึก
อืม
ความห่วงใย
โอ้ยไม่ไหวแล้วเนาะ
ที่มีต่อลูกสาวคนนี้
เต็มจริงๆในวันนี้เต็ม
แล้วเป็นความรู้สึกที่พรั่งพรู
เดี๋ยวไปจอดบ้านคุณสมควรผังมาลีบ้างนะฮะเดินมากัน
ความตื้นตันใจ อืม
ผมว่าผม
พอได้อยู่
ชีวิตผมนี่ผมสุดยอดแล้วเนาะ
ฮะ
ฮะ
ผมก็ไม่เคยที่แบบ
ทำไมหมากัดยางอีกอ่ะ
ติดตามใครเป็นเรื่องเป็นราวจริงจังเลยนะแล้วก็อย่างนึง
โอ้ยตายเลย
ผมมองว่าเด็กคนนี้มันครั้งเดียวครั้งแรกที่ได้ฟังนี่มันมันอิ่มแล้วไง
ให้เด็ด
อ
เต็มปาก
มันน่า
ืม
แล้วใช่ไหม
ติดตามใช่ไหม
แหม
ครับ
ผมก็เคยเป็นนักจัดดารานักร้องอย่างเงี้ยหลายเวที
ขาวเป๊ะเลย เออ
ครับ
เป็น organize เป็นอะไรช่วยเขามาเนี่ยแต่ว่าเราก็มามองว่าศิลปินก็คือศิลปินไง
โน่นนะจะจอดได้อีกที่
แต่อันนี้มันมากกว่า
อ๋อ
นึงก็ขันลูกกาวโน่นแหละพาพากันไปนะ
ศิลปินไง
ครับ
หนองขวางโน่นจอดได้
เขาสู้ชีวิตได้ดีและอย่างหนึ่งเขาเขาเป็นคนกตัญญูเนาะเห็นได้ชัดเลย
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยเนาะ
ว่าไงคุณพนมว่าไงครับมีรถเข้าออกเยอะไหมตอนนี้ไม่เยอะนะอ่าฝาก
นี่คือ หัวอก
นี่ผม
ด้วยฝาก
ของพ่อๆ
มาตั้งแต่บ่าย
ด้วยฝากทางด้าน
แม่ๆ
สองนะ
หน้าด้วย
ครับ
มาถึงนี่บ่ายสองบ่ายโมงครึ่ง
ครับขอบคุณมากนะสำหรับขนม
ครับผม
ผมมารอเนี่ยบ่ายโมงครึ่งแล้วเนี่ย
นะฮะขนมอร่อยมากเลยทีเดียว
อ๋อตั้งแต่บ่ายโมงครึ่ง แล้ว
มาตั้งแต่เขายังไม่มี
อ๋อ เหรอครับ
ขนมน้องแอมนะ
ผมมาจอด
อืม
ฮะขนมตาลน้องแอมอร่อย
รถนอนรอดูอยู่เพราะว่าก็มา survey แล้วก็โทรบอกว่าพวก
อืม
นี่อะไรเอ่ยคุณ
อ๋
เออบอกเลย
สมควรทำ
อ
ทีนี้เป็นห่วงว่ารถมาก็ดึกแล้วรถจะเข้าไม่ได้
อะไรครับ เปิด
ครับ
นู่นจะออกถนนใหญ่เลยนะกันเนี่ยใช่
อ๋
อืม
ไหมเพราะผมมาดูวัดมาครั้งแรกเนี่ย
อ
ดูจาก Google Map แล้วดูอะไรแล้วมันมันแคบไป
ร้อง ใช้ไฟ
เนาะว่า
ครับ
ระวังไฟนะ
เพื่อนๆกันจะมาแล้ว
พี่เอ้ย
เข้าไปถึง
ถามความรู้สึกตอนนั้นหน่อย
เป็นห่วงนะเป็นห่วง
ตอนที่น้อง อ่า ได้แชมป์ หกสิบแปด สมัย แล้วก็ แล้ว ม ไม่ได้ไปต่อ รู้ รู้สึกยังไงบ้างวันนั้น?
จริง จริงๆมันเสียใจเนาะพูดถึงเนาะแต่ว่าเราก็นึกว่าเออใจจริงก็คิดว่าน้องจะสละแชมป์
ครับ
แต่ว่าความรู้สึกก็บอก น้องก็เหมือนมาไกลแล้วเนาะ แล้วก็เวทีเขาก็โหดไงรายการเขาก็โหดใช่ไหม
อืม ครับ
หกหกเพลงเจ็ดเพลงต่อวันเนี่ยใช่ไหม
ครับ
ดูเสื้อผ้าน้องดูแลใช่ไหมแต่น้องก็สู้มากนี่ไง
ครับ
นี่แหละถึงบอกว่ารายการแบบเนี้ยมันหกวันต่อสัปดาห์ใช่ไหม บันทึกเทปตลอดยาวตลอดเนี้ย
อ๋อ อ๋อ มี เขามีทุกวัน
ทุกวันอ่ะ
อืม
ทีนี้ผมก็มามองว่าไอ้แบบนี้มันเหมือนกับว่าถ้าไม่มีความอดทนจริงไม่แน่จริงมันยากนะ ยาก
<chuckles> ครับ
แต่ตอนนี้คุณมนัสเกียมแล้วนะฮะเกียม
ผมเคยส่งลูกชายไป เขาก็เป็นนักร้องเหมือนกันแต่เขาเป็นนักร้องสมัครเล่นนะ
บัตรเกียมตั๋วแล้วจะ จะรับฝาก
ครับผม
แล้วไปแล้วไปเจอเวทีแบบเนี้ยเขาก็กดดันแรงมากนี่ไง
รถนะฮะ อะไรแข็งเนี่ย
อืม
และอย่าง
น้ำแข็ง
ความเป็นศิลปินของค่ายของอะไรเนี่ยเขาจะเริ่มล็อกตั้งแต่เรายื่นใบสมัครปุ๊บ
ที่จอดรถน้ำแข็งอ๋อ
ออดิชั่นเสร็จเขาก็จะบันทึกแล้ว
นี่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 เขาเตรียมไว้ให้
ครับ
ทั้งหมดนี้จะต้องเป็นลิขสิทธิ์ของบริษัทหมดแล้วใช่
เรียบร้อย
อืม
ไหมเนี่ยผมดีใจที่น้องไม่เข้าค่ายอ่ะ
นะครับ
เพราะเราดูแล้วมัน
ร้านจวบขนมจีน
เนาะเรานั้นในฐานะที่เป็นประชาชนคนทั่วไป
ยา ยกเลิกแล้วเหรอ
เราไม่อยากไม่อยากเห็นการเข้าค่ายของน้องในขณะนี้เพราะแต่ในืระยะหนึ่ง
ครับ อ ม
คนทำค่ายมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ครับ
การการดันการโปรโมทการอะไรพวกนี้มันใช้เงินเยอะแต่ถามว่า
อืม
มันเอามาจากไหนก็มาจากศิลปินนี่แหละใช่ไหม
ครับ
น้องทำเงินให้เขาได้ก็โอเคละ แต่นี่ไปก็ไป มาเราหายกันไปเรื่อยๆไหมเคยที่ติดกันติดชาร์ตดีๆก็หายกันไปคนกระดังเพลงที่หายเลยอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมเอออันนี้เราไม่อยากเห็นแต่ถ้าโลดแล่นอยู่อย่างเงี้ย เวทีเล็กๆน้อยๆชาวบ้านเข้าถึงกันอย่างนี้นะผมว่าโอเคเยอะ
อืม
และอย่างเนี่ยใจถึงใจใช่ไหม
ครับ
เนี่ยดูที่คนเฒ่าคนแก่ดูที่เนี่ยมานั่งรอ
อ๋อ <laughs> เฒ่าคนแก่มานั่งรอ
เห็นไหม
อ่า
เห็นไหม
ฮะ
มันได้ใจจริงๆไม่มีศิลปินที่ไหนหรอกที่ทำได้
แสดงว่า น้องต้นข้าวเนี่ยอยู่อยู่ในใจของพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
ใช่
ซี
ใช่ยิ่งแก่ยิ่งชอบเออ
สวทั่วประเทศเลย อืม
นี่แหละ
ครับผม
ฝากพี่ประยุทธ์ด้วยเนาะ
ครับผม
เอฟ ซีพิษณุโลก
ได้
รู้อยู่
ฮะ ครับผม
เป็นกำลังใจให้นะ
อยากจะฟัง
ใช่
ถ้าเป็นไปได้อยากจะฟัง อยากให้น้องมีซิงเกิลเพลงใหม่ไหมฮะอยากอยากจะฟังไหม
ผมผมไม่ได้คิดเรื่องซิงเกิลใหม่เพราะว่าหนึ่งเขามีความพร้อมปล่อยเลยนะตามใจเขาจะคือเขาเขามีโอกาสที่จะแสดงโชว์แนวไหนเต็มที่ของเขา
อืม
ในช่วยกัน
ครับ
เขาคิดว่าเขามีความสามารถทำไปเลยให้โลกรู้ใช่ไหม
ติดเบอร์โต๊ะเลย
อืม
ว่าเด็กคนนี้ทำได้แค่นั้นแหละเออไม่ต้องคิดเยอะ
อืม ครับ
ถามว่าจะร้องสตริงร้องสากลร้องอะไรก็ว่าไปถ้าน้องถนัด
ครับ
แต่ค่อยๆซึมผ่านหน่อยเพราะว่าเนี่ยสมมติอะประหักไปสตริงเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ตามไม่ได้แน่ฟังเพลงไม่รู้เรื่องถูกไหม
ฮะ
แต่อย่างผมนี่มันสองยุคแล้วมันฟังได้สตริงสากลฟังได้หมดไงแต่ว่า
ครับต้องขอขอบคุณทางด้านประกาศนะฮะประกาศของคุณ
ครับ
ถ้ารุ่นแก่ๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้เรื่องเพราะเพลง
มนัสเมื่อวาน ครับ
อืม
สตริงมันเหมือนท่องเอาอะถูกไหม
ประกาศนครปฐมสวยมาก
ครับ
เออ
ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนสวยเท่านี้มาก่อนครับ
เพราะฉะนั้นน้องก็ต้องค่อยๆปรับ ชวนแกไปให้ได้
สำหรับประกาศ
ชวนผู้เฒ่า
ข้ามใจ
ชวนเออใช่
ผู้แก่ไปให้ได้
ติ้งเลยครับ
ทีนี้ช่วงโมงโมงนี้ขอสักเพลงสองเพลงให้ให้มีมีโอกาสใช่ไหม
หน่อยตุ้งติ้งเลย
ครับ
อะไรสิ
เหมือนที่น้องเอาเพลงใหม่ๆมาร้องเนี่ยบางคน
ขอขอเสียบแบตนิดนึงมีรูไหมเฮ้ย
เพลงของศิลปินใหม่ๆเขา คนเฒ่าคนแก่ไม่ชินใช่ไหมพอไม่คุ้น
รูไม่ว่างเลยครับ
ครับ
ชินปุ๊บเขาก็เหมือน ไม่เพราะมั้งอะไรประมาณเนี้ยนะ
เต็มไปหมดทั้งล่างทั้งบนเลย
อืมตามไม่ทัน
แต่จริงๆเนื้อเพลงทุกทุกตัวมันมีเพราะมันเพราะอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้การนำเสนอ คนบางรุ่นเขาก็ยังฟังแค่เพลงลูกทุ่งที่มีเครื่องยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ติดแล้วนะฮะเบอร์สำหรับเบอร์นะฮะตอนนี้ไม่ติดแล้ว
แต่อย่างเราเนี่ยมาเราพอเราผ่านมาหลายเวทีเราเราเรารู้ว่ามายุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วเนาะ
ครับ
เป็นฮิปฮอปฮิปฮอปผมก็ฟังมา
ครับ
อืม
แหม
เพราะว่าพวกนี้เราก็ต้อง
น่าชื่นใจเอ
ตามตามยุคให้ทัน
อสำหรับ
ครับผม
แต่ว่าเราก็เป็นห่วงผู้เฒ่าผู้แก่เขานี่แหละ
สถานที่นะฮะ
ว่าถ้าเป็นถ้าน้องเปลี่ยนปุ๊บปั๊บไปเพลงสตริงเลยเนี่ย
นะใกล้นะ
ใช่ใช่
กลัวกลัวคนแก่ตามไม่ทัน
ใกล้นะ จ้ะ
อ่าพอไปทันปุ๊บก็จะเริ่มมาเดี๋ยวน้องมางี้คือคือมีบ้างแต่อย่าให้มัน
เออ
คือเราต้องดูว่าช่วงจังหวะนั้นคืออะไรใช่ไหมล่ะ
ทุกอย่างเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามรูปแบบงานนะฮะ
ตอนนี้น้องเขา เขาประยุกต์ได้แล้วทีมงานเขาเก่งด้วย อย่างครูเนี่ยเขาเก่งมาก
ตามหน้างานเลยทีเดียวจ้ะ
ผมก็ไว้ใจครูเขา
ครับผม
แล้วก็ที่ ดูแลน้องเขาได้ดีกับพวกญาติพ่อแม่เขานี่แหละ
ครับ อ๋อเขาฝากให้คุณมานะได้เลย โอ้ยน้อง
อืม
ช่วยกันเนาะปกป้อง
ปกป้องน้อง
เป็นกำแพงไว้ให้น้องเออ
ครับผมเอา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 ขอบพระคุณครับลุงครับครับ
ครับครับ
ครับ
ครับครับ